ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนลเนอะนะ วันนี้ รถอะไรมาหน้าบ้าน อืม อืม รถอะไรมาหน้าบ้านเรา เอฟ ซี เราได้ยินเสียงรถอะไรมาหน้าบ้านเรา อืม ไปดูสิ ฮะ มีรถอีหยังมาหน้าบ้านเรา
กดเลยกดเลยกดที่แม่
อืม อืม มีรถมาร่วมบุญนะครับ เอฟ ซี นะครับ มาจากวัดไหนบ่รู้ สวัสดีครับ มาจากวัดไหนกันเนี่ย
กรุณาขึ้นรถ
สาธุ มาจากวัดไหนกัน
เอามาอีกแล้วแก้วเทียนยะท่าดีโยมแม่ผู้นั้น
ค่ะเอาใส่ อ่า พอดีย้อมผมอยู่
ชื่อว่าจังไหนเจ้าก็มาท่านให้เป็นปัจจัยห้าร้อยบาท
อ่านะ เออ
ใจสะอาดส่องแจ้งฝังไว้ศาสนา
อ๋อซื้อที่ข้างเมนวัดอะไรนะคะ
ขอให้บุญภาคขึ้นเมืองสวรรค์ชั้นใหญ่เด้อโยมแม่เด้อ
อ๋อวัดโพสีบ้านหนู
สีวิไลเรื่องรำน้ำสโล
สาธุเด้อ
ค่ะร่ำร่ำรวยรวย
ส่วนปัจจัยเจ้าเจ้าผู้
รวยค่ะโอเค
ค่ะอย่าเจ็บอย่าจนนะค
โยมแม่อย่าเป็น
ค่
ะ
จังท่าเงื่อนไขเขาจังป้อนมาเงื่อนไขหน้าจังแถมเติมเงื่อนไขมันต้นให้ซื้อถอยใส่พ่อเด้อโยมแม่เด้อเอาสาธุ
ะสาธุครับไป โอ้มากันตั้งหลายนะเนี่ยเนาะ สามหมู่บ้านเลยเหรอ ค่ะค่ะสาธุครับ
สาธุ
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วมันเนี่ยไปเข้ารถบอก
อันนี้คือการบอกบุญนะคะ เอฟ ซี นะคะ ของวัด อะไรนะที่ดงหลวงเนาะนะคะ
มันไม่อยากเข้าตู่
นี่
เป้ มันแอมเต็ม
ไปแล้ว
เฮ็ดบุญก็ขอให้ได้บุญสูงๆขึ้นไปเนาะ
จ้ะ
ครับ สาธุครับมีน้ำกินกันบ่จ้าล่ะน่ะ
แบบ
มีน้ำกินกันบ่
ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนา
มีอยู่จ้ะอ๋อมีอยู่
ให้ร่ำให้รวยเนาะ
จะทำบุญในวัน
ครับผม
คือขึ้นไปคือน้ำไหลมาเทมานะครับ
นี้เป็นพิธีในวันหน้าเด้อยายเด้
ครับผมวัดอะไรนะขออีกที
อ ท่านเฮ็ดให้ให้ได้ต้นไม้นาเด้อโยมแม่เด้อ
วัดวัดโพสีบ้านดงหลวงอำเภอหลวง
ท่านเฮ็ดหน้าให้น้ำเข่าปีละสอง
จังหวัดมุกดาหารครับ
อ๋อบ้านดง
สามพันปีละองค์
ซื้อซื้อทีถวายวัดครับ
เลิกข้าวเปียกให้สูงเพียงไปตาม
ครับทำเมนลุ
เลิกข้าวสารให้สูง
ครับไม่
โอ้
เพียงไปข้าว
เมรุมีแล้วแต่เหมือนแบบที่ซื้อแบบว่าให้เป็นที่วัดไปเลยมันติดกันนะครับ
เลิกข้าวเจ้าช่วงที่เมื่อดวงโต ให้ได้ใช้เสมอ ท่านเหลือใช้
อ๋อสาธุ
อ่า
เออ
อ่าขอให้บุญผลบุญ
สา
ขึ้นขึ้นไปนะครับ
ครับผมขอบคุณครับป่ะนะ ไปแล้วนะ แล้วก็เดินกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละติ
ตามหมู่บ้านนะครับ ก็คือไปตามหมู่บ้าน
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ
อ่าสาธุอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้โรคภัยอย่าได้มีเด้อ
จ้า สาธุเด้อนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่
ค้าขายยังขอให้ร่ำให้รวย
จ้าสาธุนะ โอ้ย พูดยาวเลยเด้เนาะ นี่ ฮะ เอารถหาย <laughs> รถหาย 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 ไปไปไปเขาก็ขึ้นรถกันต่อนะคะ เอฟ ซี เนาะ พูดนะคะ ไป การบอกบุญของวัดดงหลวงนะคะ ลงตามหมู่บ้านหมู่บ้านเนาะ มาทั้งหมดสามหมู่บ้านนะครับ นี่ อ่า เราก็ทำบุญไปแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ทำมากทำน้อยนะคะ เราก็ได้บุญนู่นนะ การบอกบุญ ไปตามหมู่บ้าน อ่ะ เขาก็มีน้ำมานะคะ มีน้ำแข็งนะคะ มาแล้วก็ขึ้นรถไป เอาเจ้าสิขึ้นคันไหนกันล่ะนี่ อ่า คุณโอ้ มาหลายคัน มาหลายคัน มาหลายหมู่บ้านนะคะ เอฟ ซี เนาะ บอกบุญ เดินบอกบุญมาเรื่อยๆ ก็ขึ้นรถกัน พอถึงหมู่บ้านไหนเขาก็ลง เนาะ พอเป็นหมู่บ้านเขาก็จะลง พอเสร็จแล้วก็ขึ้นรถ ตามกันเป็นขบวนเนาะ นี่แหละค่ะ นี่แหละวิถีชีวิตนะคะ เอฟ ซี ของบ้านเนาะ บ้านนอกนะคะ เอฟ ซี การบอกบุญ ทำบุญนะคะ ก็อยู่อย่างนี้เนาะ ตอนนี้พี่นัทก็ย้อมผมอยู่ นะ ดูครับปะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสาธุบุญด้วยเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ เฮ็ดบุญนำกันแล้วเด้อ สวัสดีครับ